กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ พี่น้อง มื้อนี้เฮากะมีเมนูเสนอพี่น้อง แกงปลาดุกนาพี่น้องเอ้ย นำเสนอสาวการ์ตูนกำลังคั่วอยู่พี่น้องเอ้ย คั่วปลาดุกนา
สบายดีพี่น้อง จะเห็นบ่เห็นดอก
เห็นคือเก่า
สบายดี
นี่พี่น้อง ปลาดุกนาพี่น้อง
ขี้มันจะเหลืองพุ่นเนาะบัดนี้
โตเจ็ดโตพี่น้องเอ้ย
หกบ่แม่นบ่
หกบ่ หกโตพี่น้อง กำลังคั่วสิอ่อมปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกกินมัน
บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อ
บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ค่อยว่างปานใด ยากนำลูกน้อยเด้ น้องนำโชคบ่ค่อยสบายปานใด ก็ไข้แด่จักหน่อยนะพี่น้อง พาน้องนำโชคไปเป่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป่าหยัง ไปเป่านำหมอ หมอพื้นบ้านพี่น้องเอ้ย หมอพื้นบ้านก็หาหมอ โฮงหมอก็ไปเนาะพี่น้อง แนวมันสิเซาเนาะพี่น้องเนาะ หาหมดเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังนอนพี่น้อง อยู่ในอู่แล้ว แต่บ่หลับดอก นอนเล่นซื่อๆ ให้เพิ่นเล่นอยู่คนเดียวเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้อง กินนมอิ่มแล้ว นอนอย่างเดียวบัดนี้ <coughs> เสียงยาพ่อเพิ่นเปิดเพลงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่วัด อาจสิเข้าหรือบ่เข้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กำลังคั่วเนาะ หั่นแบบนี้บ่
หั่นเอาจังซี่ละ ปลาตัวน้อย
บ่ แล้วแหละ แล้วหมดแล้ว แล้วหมดแล้ว คือไวแท้
ห้วย คนเก่ง
เอาแล้วแล้วตัวนี้ก็ เอาคือให้ใช้บ่อนหั่นมัน ถ้าได้หั่นว่าแล้วแล้วหมด
นี่เด้ เลี้ยงกับปลา
แล้วบ่แล้ว นี่พี่น้อง เบิ่งตอนแกงพี่น้อง หม้อกำลังเดือดพี่น้อง จะเอาหยังใส่แด่นี่
ทันได้ใส่หยังเหรอ มันก็สิใส่ปลาแดก ปลาก็บ่ทันได้เอาลงดอก เฮาปรุงก่อน
ใส่ปลาแดกก่อนบ่
เพราะว่าปลามันสุกง่ายอยู่แล้วเด้
หม้อกำลังเดือดพี่น้อง
นี่กำลังเดือดสิ มันก็ใส่แต่หมากพริกกับไอ้
หมากเล่น
หัวสิงไคกับหมากเล่นพี่น้อง เฮาก็ตอกปลาแดกลง ตามด้วยปลาแดก ปลาแดกค่ะ ปลาร้า อาหารคู่ครัวเฮา
คือปลาแดกพี่น้อง
ขาดบ่ได้เลยปลาแดกแป้งนัวนี่
ปลาลงแล้วมันฮ้อนมันพดเลย ปลานี่ ปลาดุกนาพี่น้องนี่ คั่วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เอาปลาดุกลง
มันบ่เต้นใช่บ่
คือเฮาคั่วขาเลยเนาะ
บ่
เฮาคั่วเลยนี่
นี่พี่น้อง ตามด้วยฮะผักลงไปพี่น้อง แต่จักหน่อยเอาลงเนาะผักเนาะ
จั่งเอาลง
แต่จักหน่อยจั่งลงพี่น้อง ปรุงแป้งนัวใส่แล้ว
ยังสิหน่อยก่อน
โอเค เดี๋ยวเบิ่งต่อขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ตามด้วยผงนัวพี่น้อง
ผงนัวแล้วก็หอมแดงลงมาพี่น้อง มีหอมแดง
มีหอมแดงนำเด้อพี่น้องเด้อใส่
หอมแดง
มันจั่งบ่คาว
คาวคือเก่า
บ่
คาวเดียวเบิด
แล้วก็มีนี่พี่น้อง ดอกแคพี่น้อง
ไผฮู้ว่าบ่มีคนแคก็กินดอกแคเยอะๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ดอกแคลงไปบ่ เอาลงแล้วไหม
ลงแล้ว
ลงไป ลงไป
นี่ดอกแค ตามด้วยดอกแค
แล้วก็ตามด้วยยอดสะไลพี่น้อง
ยอดสะไลเอาไว้นำหลังพี่น้องเอ้ย บัดสิปรุงจั่งสิเอาลง นี่มันสิขม แต่เอายอดอันนี้ลงนี่ ยังนี่
ยอดหมากเล่น
ยอดมะเล่น เอาลงไปเลย
อ๋อ มันจะออกส้มๆ แล้วนี่กะ
บ่ ไป
ไปแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง คนมึงเนาะ
หน้าตาน่ากินพี่น้องเอ้ย
อ่อมผักพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอ่อมปลาดอก ปลาก็มีหกตัวคือกัน คันบ่ใส่ผักหลายแล้วกินบ่ค่อยแซ่บเนาะพี่น้อง ต้องเน้นผักแน่พี่น้อง
ผักยังบ่หลายส่ำนี้
ว้า พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ แต่แซ่บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แกงปลาดุกนา ใส่ผักรวมมิตรพี่น้อง แซ่บๆ นำพ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง อาหารเฮาก็มีอ่อมปลาดุกพี่น้อง ปิ้งไก่ อ่อมปลาดุกใส่ผักหลายอย่างพี่น้อง ดอกแค ใส่ดอกแค หอมหัวแดงเนาะพี่น้อง ใส่หมากเล่นนำพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแห้งนะ กินข้าวแห้ง สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงก่อนนะพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำพ่อน้องนำโชค อ่อมปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกนาใส่ผักหลายอย่าง ดอกแค ใส่ดอกแค ใส่หอมหัวแดง ใส่ยอดมะระ
พอแล้วเนาะ
มื้อนี้เฮาเมือบ้าน บ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เมือบ้านแม่มื้อนี้ พาน้องโชคมาหาย่า เมือเป่า
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแลง
บ่ได้ถ่ายมืดมื้อ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อ
เฮ้ย ถ่ายคลิปเดียวเนาะ
คลิปตอนนี้แหละพี่น้อง ตอนกินข้าวเลยพี่น้อง ครบมันดังข้าวเลย
บ่ค่อยถ่ายคลิปก็อย่าหนีปะสาวการ์ตูนเด้อพี่น้องเอ้ย
ขมครับ
ดูเป็นกำลังใจให้สาวการ์ตูนนำเด้อ
หัวขมยัง
อะไร แซ่บไป
บ่
แกงผักไส้นี่ ขมลำๆ เนี่ย แซ่บๆ พอน้ำสุกขมๆอยู่ พอดีแซ่บลำๆ
ขมแซ่บพี่น้อง เอ้าแห้งอะไร
หักล้มเลย
คือฝนอยากตกเหรอ ล่มบ่
อืม
ตื่นบ่
อืม
แล้วแล้วบัดเนาะ
อืม
ยากแล้วเพิ่น
กินก็ได้สิอุ่นก็นอน
มาอยู่ยากแท้บัด
โทษเด้อพี่น้องเอ้ย ตกมัน คือแซ่บ อันแบบนี้ เยอะนะ
บ่แม่นบ่คำเนาะ
บ่ ก็บ่ต้องสุก
กอไผ่บ่ นึกว่าเสียงเด็กน้อยเฮือนหลังเพิ่น จอนบ่
มีนะเด็กน้อย ทางอาจารย์ลูก
แต่ก็ว่าไปนะ เสียงไห้แอ้ๆเนาะ กอไผ่บ่จัก ไก่กอไผ่ เนี่ย
คือมักเอาขึ้น
ต้นใหญ่โพด
พอดี
บ่ ก็
พอแล้วครับ ตอนละคำ ตอนละคำเลยพี่น้องเนาะ สดใส สดใสเลย
บ่กินนะ บ่กินอยู่นี่กะ นี่ครับ
ตอนบักพริกนะ ทำเลยจ้ะ
บ่กล้ากินดอก
กิน
ย่านเผ็ด แกงเขียวหวานอยู่พี่น้อง บ่กินนะ
แกงใส่ผักนี่แซ่บเด้อ
มันนัวเนาะ
ถ้ามีว่าปีแกงใส่ปีแล้วเบิ่งคือ FC บอก
น้ำนมสบาย
เริ่มได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เพื่อ
เนี่ยปาก
เขาเลือกเข้าไปพี่น้อง แซ่บแฮง เพราะว่าช่วงนี้กินอาหารหลายๆอย่าง น้ำนมก็มี ช่วงแรกๆกินอาหารบ่ได้ มีแต่ว่าคลำคลำ น้ำนมก็บ่มี
หมอเพิ่นก็บ่ได้ให้กะลำเนาะ กินโลดหมอเพิ่น
แต่หมอกะลำเนาะ
น้ำน้อยโพดแล้ว
หมดนี่บ่น่ะ
ยังอยู่
ปิ้งไก่แห้งๆ ข่อยกินได้ตลอดเลย
บ่
อิหยังก็อย่าปิ้ง คันว่าแห้งๆ ข่อยกินได้เบิด
ปานใด แห้งได้บ่ น้ำบัดนี้เนาะ
อยากลองเฮ็ดแผ่นปอเปี๊ยะลองเบิ่ง สิลองเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ เฮ็ดกินเอง
ฮ้อนแท้ ฮ้อนแฮง
ไปซดน้ำ
บ่
ซดน้ำต้ม ข่อยธรรมดา
เอาวุ่นอยู่เลย
กวยก่อน อย่ายุงกัดลูกก่อน
บ่
ลูกชายนอนหลับข้างๆ พี่น้อง นอนเดียวแล้วก็นอน
อิ่มแล้วพี่น้อง กินบ่หลายก็แบบว่า กินน้ำหลายมันอิ่มน้ำ มันฮ้อน
ซดน้ำหลายฮ้อน
เฮาเร่งน้ำโพด มันอิ่ม
ซดน้ำหลายจะฮ้อน ถ้าการ์ตูนกินได้ก็หลายคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหุ่นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเลย
พี่เกยอยู่ลูกเพิ่น
น้ำคือจะออกมาก่อน
ออกมา
ฉันได้ปลาค่อ แกงใส่ปลาค่อก็แซ่บ
แม่น
ผักอันนี้
ผักหยัง
ผักแพ ผักไว้ใส่ได้
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ <coughs> กดติดตามให้พ่อน้องนำโชคเลยเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย